นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเสียงแน่ครับ ปรบมือต้อนรับแห้งๆช่วยคนใจแห้ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ
ร่วมคิดร่วมบริหารร่วมพัฒนากับคณะก้าวหน้าตำบลบ้านแดงขอโอกาสให้คนใหม่เข้ามาพัฒนาโปรดเลือกเบอร์สาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สาม
ดอทคอม
นายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงคนใหม่โปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ฟอร์มโตใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าฟอร์มวงใดกลับมาเดินสายรับใส่คือเก่าบุญบ้านเฮายกมือซอยบ้านมาจากไปซอยงาน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านแดงที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงโปรดเลือกนายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงพร้อมด้วยนายจำปีจันทศรีนายพานุพงษ์หลักชัยหรือผู้ใหญ่คูณ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
นางออสสินธรทีมบริหารนายกอบตบ้านแดงคนใหม่พ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุนเลือกนายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงมาเปลี่ยนตำบลบ้านแดงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามโดยมีแนวทางในการพัฒนาจัดให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรโดยจัดสรรงบประมาณทำฝายน้ำล้นตามลำห้วยหลวงห้วยด่านในเขตตำบลบ้านแดงเพื่อกักเก็บน้ำใช้ในการเกษตรปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานให้ดีขึ้นจัดให้มีไฟฟ้าและไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ส่งเสริมอุดหนุนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาความก้าวหน้าทั้งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวศาสนาวัฒนธรรมประเพณีและการกีฬาที่โดดเด่นเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบ้านแดงให้ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวสู่การพัฒนาที่ดีกว่าเดิมโปรดช่วยกันสนับสนุนให้นายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกอบตบ้านแดงคนใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้าบริหารกล้าพัฒนาเพื่อพี่น้องชาวตำบลบ้านแดงโปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สามแน่เด้อพี่น้อง
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอฉันไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนหนึ่งฉันนั้นมันน่ะมีแต่รักจึงจะไม่มีวันมาทอดมาทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจ
ตำบลบ้านแดงจะสดใสถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงกับคณะก้าวหน้าตำบลบ้านแดงนายวิชาญกัญญาวิมลสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสานระดับปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์สาขาการปกครองท้องถิ่นขอโอกาสให้คนใหม่เข้ามาพัฒนาโปรดเลือกนายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงคนใหม่โปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ไหนโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านแดงไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงโปรดเลือกคณะก้าวหน้านายวิชาญกัญญาวิมลเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแดงเลือกทีมดีมุ่งมั่นซื่อสัตย์และจริงใจโปรดเลือกเบอร์สามเบอร์สาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์สามโปรดกาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ดอทคอม
ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สาม
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโปน